วันนี้ผมได้มาพักรีสอร์ทแห่งหนึ่งในจังหวัดน่านนะครับ แต่ปัญหาคือทีวีไม่มีภาพไม่มีเสียง ดูสัญญาณสิครับ 16% เอง แล้วจะมีภาพได้ยังไง ไหนลองดูที่กล่องสิ อ้าว ไม่มีสายอากาศนี่ ถึงว่า เอาไงล่ะทีนี้ไหนดูสิ พอจะมีอะไรแก้ไขได้บ้าง ดินสอนี้ละกัน ลองดูก่อนนะ ลองวางดู ดูซิอะไรกัน อ้าว ภาพมาแล้ว ไหนลองมาดูความแรงของสัญญาณสิ
ส่วนนี่คือคู่รักที่อยู่มาน
ได้กี่เปอร์เซ็นต์ โอ้ 80 82 ใช้ได้
พ่อผมไม่ต่อยได้ไหมอ่ะ
ไปกลัวอะไรวะนักมวย
ลูกนักมวยอะไรพ่อไม่เคยสอนผมต่อยเลย
ยากอะไรมึงก็ไปต่อยมัน
พ่ออยากต่อยใช่ไหมอยากต่อยใช่ไหมงั้นพ่อไปต่อยเองดิ
เอ๊ะ แต่เดี๋ยว ถ้าเราเอาดินสอออกมันจะเกิดอะไรขึ้น อ้าว ภาพค้าง โอ้ งั้นเอาดินสอใส่กลับคืนดีกว่า หนึ่ง สอง เรียบร้อย ไม่เหงาละ คืนนี้มีทีวีดูแล้ว ก่อนจบคลิปก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ